ครับ สำหรับในกรณีที่เสามันค้างมันแค้นนะครับ ของเฮาจะมีตัวเปิดนะครับ ตัวเปิดตัวปิดนะครับ นี่คือตัวปิดนี่เฮาเพื่อเบิ่งตรวจสอบสายพานเฮานะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนอีกตัวนี้นะครับ เป็นตัวปิดตีนเสานะครับ ยามมันแค้นเข้า ยามมันแค้นเข้า โรงสีมันแค้น เฮาสิเอาเข้าออกจากเสาได้วิธีใด ก็เฮาถอดตัวนี้ออกนะครับ เข้าก็สิโลลงเลยนะพี่น้องนะครับ การใช้งานก็สะดวกสบายนะครับ นี่คือการแก้ไขปัญหาที่เข้าแค้นในตีนเสานะครับ มันจะมีเสาให้ทุกต้นนะครับ มีตีนเสาให้ทุกต้นเลย แบบเดียวกันทั้งเบิดเลยนะครับ ส่วนด้านบนเดี๋ยวขึ้นเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ให้เอาทรงตัวปิดด้านบนให้เฮาดู ก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้องนะ มันเป็นตัวปิดเปิดได้คือกันนะครับ กะยามเข้าบางครั้งมีท่อนฟางมาขวางเนาะ มันขึ้นมาได้ เฮาก็เปิดนิดนึงนะครับ พอมาเบิ่งนำผมก็ได้ครับ ของเฮามันสิพัฒนาง่ายขึ้น ตัวนี้บ่แม่นครับ <coughs> ตัวนี้บ่แม่น
บ่แม่น เอาสาม
มันลักษณะนี้นะครับเนาะ ถ้าสมมุติว่ามีท่อนฟางมาขวางตรงนี้นะครับ เฮาเปิดมานิดเดียวนะครับ เราไม่แหย่ลงนะครับ เข้าก็ไหลแล้วนะครับ ก็แบบง่ายๆ มีทุกต้นนะครับ ทางนี้ก็สิกัน เดี๋ยวเฮาสิครอบให้เบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะครับ นี่คือปัญหาเสาที่มันเกิดปัญหาว่าเข้าแค้นนะครับ เข้าติดหัวเสา เข้าบ่ลงใน ขึ้นหัวสีนะครับ ก็มีโอกาสว่ามีสิ่งเจือปนขึ้นไปขวางนะครับ เฮาก็แก้ทั้งล่างทั้งบนได้นะครับ ถ้าแก้ด้านล่างก็คือดึงตัวนี้ออกได้เลย เข้าก็สิโลออก ถ้ามันแค้นด้านเทิงเฮาก็คือเมื่อกี้นะครับ ถอดตัวนั้นออก สามารถแก้ปัญหาได้เลยนะครับ นี่เคล็ดลับง่ายๆ ในการใช้โรงสีของเฮานะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเนาะ